เสื้อซาฟารีค่ะซาฟารีทรงผู้หญิงนะคะ สลิมเข้ารูปลูกค้าถามมาเยอะค่ะว่าข้างหลัง เป็นธนูแบบไหนเนี่ยนะคะ จะให้ดูธนูคาดหลังค่ะ แล้วก็มีกีบสองข้างนะคะ อันนี้คือด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ คอฮาวายนะคะ อสมซาฟารีค่ะ คอฮาวายค่ะ กระเป๋าสองใบล่างนะคะ แล้วก็กระเป๋าบนหนึ่งใบค่ะ อสมค่ะ อสม ด้านหลังค่ะ มีธนูหลังนะคะ ธนูหลังค่ะ ธนูหลังค่ะ ธนูหลังด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สลิมเข้ารูปค่ะ ทรงผู้หญิงค่ะ อันนี้เนาะ ลูกค้าถามมาเยอะค่ะว่าสลิมเข้ารูปผู้หญิงธนูข้างหลังเป็นยังไง วันนี้เอามาให้ดูนะคะ ธนูหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ ธนูหลังค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอสม ด้านหน้าค่ะ อสมค่ะ ด้านหลังจะเป็นกีบนะคะ ธนูค่ะ ธนูค่ะ กีบหลังนะคะ ลูกค้าถามมาเยอะค่ะว่าข้างหลังเป็นยังไง วันนี้ให้ดูแล้วนะคะ ข้างหลังกีบ